สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะ นี่คือ ดอกลิ้นจี่นะครับเนาะ ขอบคุณมากที่มารับชมนะครับผมจากนิรันดร์บ้านไร่นะครับเนาะ มาอัปเดต ดอกลิ้นจี่นะครับเนาะลิ้นจี่ปีนี้ ลิ้นจี่เป็นของลิ้นจี่นครพนมหนึ่งนะครับกำลังออกดอกเยอะเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ต้นนะครับเนาะ มีความพร้อมนะครับ ปีนี้เป็นอากาศที่เหมาะสมคือหนาวนานนะครับผม ก็เป็นลิ้นจี่ที่ <coughs> เขาเรียกการปรับตัวหรือพัฒนาหรือเพื่อความอยู่รอดเนาะเป็น ลิ้นจี่กลายพันธุ์เนาะ ลิ้นจี่นครพนมหนึ่งหรือว่าบางคนก็จะมีชื่อว่าลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์เนาะ ก็จะเป็น หวานอมเปรี้ยวนะครับเนาะ อาจจะเป็นช่วงสองอาจจะมี เป็นดอกแล้วก็ดอกแซมใบเนาะจะเป็นรุ่นหนึ่งบางทีก็จะดอกล้วนเนาะ ก็จะมีใบเลี้ยงควบคู่ขึ้นมานิดนึงอันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองนี่ครับนี่ก็ประมาณนี้ อันที่ เขา ให้ดูเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ ออกดอกเยอะเลย เห็นไหมครับ สะท้อนหรือเปล่า ครับผมก็ เราก็มาฉีดฮอร์โมนนะครับผมก็ ฉีดฮอร์โมนแคลเซียมโบรอนเนาะ แคลเซียมโบรอนเพื่อรักษาช่อดอกให้เขาแข็งแรง แล้วก็จะมี ผสม กับ ยาฆ่าแมลงนิดหนึ่งนะครับผมกำจัดแมลงเนาะพวกแมลงที่กินใบ หรือมาม้วนดอกพวกแมลงค่อมทองแมลงปีกแข็งหรือว่า ตัวหนอนเนาะ ผมจะหาตัวอย่างให้ดูมันจะมีไหม วันนี้ไงล่ะมันมีอันนี้ยุงมันหรือหนอนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะม้วนดอกไม่จะไม่นั้น นี่ครับ ลิ้นจี่นี่อายุประมาณ6 ปีถึง7 ปีนะครับ ปีนี้ก็ถึงว่าเป็น <coughs> อีกปีที่มีความสมบูรณ์ทั้งสภาวะ การเตรียม เขาเรียกอะไรเตรียมตัวก่อนที่จะนั้นเนาะ ความสมบูรณ์ของต้นเนาะเพราะว่าเรา ปีก่อนไม่ได้ผลนะครับมันร้อนมาก ก็จะไม่ออกดอกเยอะแล้วออกแล้วมันจะแห้งเนาะแต่ปีนี้มันหนาวต่อเนื่องเนาะเสียงผมชัดไหมครับ เนี่ยเนาะ ก็จะประมาณนี้ ดูไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถือว่า ออกเกือบทุกต้นนะครับ ประมาณ 90 90เอ้ยประมาณ 95 หรือถึง 98%เนาะอาจจะมีนิดหน่อยที่ไม่สมบูรณ์ที่ จะมีใบขึ้นมามั่ง แต่ก็ ถือว่าประสบเขาเรียกอะไรก็มีความรู้สึก นั่นเนาะชื่นชมดีใจบางทีมันดอกเขาเยอะ ก็เลยมาต้องมาฉีดไอ ผมมากับไอพี่คนหนึ่งเขามาช่วยครับ เขามาช่วยฉีดฮอร์โมนช่วยเนาะ ก็นี่ฉีดครั้งที่สองนะครับ ก่อนดอกเขาจะบานเนาะ เขาจะรักษาช่อดอกเขาเพราะว่า เรากันหนอนมาก่อน หนอนเนาะ แมลงที่จะมาทำไอตอนที่แต่งดแล้วครับ เพราะว่าดอกเขาจะบานแล้วเราก็ต้องงด เพราะว่าจะมี แมลงที่เป็นประโยชน์เนาะอย่างพวกอัญชันไม่ใช่อัญชัน เขาเรียกอะไรอะ <coughs> พวกผึ้งพวก แมลงที่ผสมเกสรนะครับ พวกผึ้งพวก แมลงกลางคืนหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มาเก็บเอาน้ำหวานช่อน้ำหวานเนาะ ไอ้ นั่นแหละที่เขามาช่วยผสมเกสรนะ ชันนรงค์นะผมจำนี่แหละผมมาติดมันก็อยู่ติดปาก เรียกชันนรงค์เนาะหรือภาษาอีสานเอิญแม่งหน่อยเนาะ แม่งหน่อยแม่งขี้สูตร บางทีคำพูดเรามันติดสมองบางทีก็จำนั่นนะ ชันนรงค์เนาะ ตัวแมงตัวสีดำๆมีปีก จะมีหลายสายพันธุ์เห็นอยู่ เขาจะมาเองครับบางทีก็อยู่ธรรมชาติเนาะเขาจะอาศัยที่ว่า เกสรเนาะ เขาจะทำ เขาเรียกอะไรอะผสมเกสรเนาะ นั่นแหละ เราก็ต้องงด ช่วงนั้นจะงด ให้น้ำได้ก็จะให้น้ำพอโชยๆนะไม่ได้ไอ โชคนะครับ ตอนนี้งดน้ำมาแล้วครับผม พอเร่งให้เขา ออกดอกเนาะ ก็ดอกเขาถ้ามันดินแห้งมากเราก็ให้น้ำพอโชยๆ เห็นไหม ให้น้ำพอโชยๆไม่ให้ชุ่มมากไม่ให้เปียกให้แฉะมาก ก็ จะไปเร่งน้ำหรือว่าไปให้น้ำเยอะก็ประมาณลูกเท่าหัวไม้ขีดไฟนะครับเนาะ เขาจะ ค่อยไปเร่งให้น้ำเขาจะสร้างเนื้อสร้าง <coughs> ความแข็งแรงเนาะ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะจับทุกลูกนะครับเพราะว่าเขาจะมีการรับได้ใดเมื่อว่าอะไรความ แต่ละกิ่งแต่ละก้านเนาะเขาจะรับลูกเขาน้ำหนักเขาลูกเท่าไหร่เขาก็จะสลัดอีกทิ้งอยู่ไม่ใช่ว่าจะจับได้ทุกลูกนะ ถ้าดกมากลูกเขาก็จะไม่ใหญ่เราก็จะเอาพอดีพอดีนั่นแหละเขาจะบำบัดของเขาเอง แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า เขาจะติดนานประมาณไหนหรือว่า เรา ความสมบูรณ์หรือว่า ตอนนี้ก็แต่ว่าเกษตรกรเราบางทีก็มีความสุขบางทีเราเห็น ต้นไม้ที่เราปลูกเนาะ ออกดอกเหมือนกับว่าพูดว่าเหมือนกับบานพืชก็ต้องหวังผลเนาะ อากาศ ลิ้นจี่นี้ปลูกได้ ทุกที่ทั่วไทยนะครับ เป็นลิ้นจี่นครพนมหนึ่ง สวนอยู่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวนที่ตั้งของสวน เป็นพื้นที่ปลูกทดลอง ผมปลูกอาจจะนั้นอยู่ แต่ ทีนิดนึง ที่จริงมันนี่มัน6 คูณ 4ป่ะ ผมต้องเอา8คูณ 6ถึงจะหรือจะไง มันมีประมาณ2 เกือบ200ต้นนะครับ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราเก็บหมากเก็บผลแล้วเราก็จะ ค่อยตกแต่งทรงพุ่มใหม่ปลูกทรงพุ่มใหม่เนาะ ประมาณนี้ครับ ต้นครับ ช่วงนี้จะสั้นกว่านิดหนึ่ง พวกนี้ก็เพิ่งขึ้นมาค่าไอ้ ฝ่ามือแล้ว จะพาเข้าไปดูกลางๆไร่เนาะ มันรู้สึกว่ามัน นี่ครับ นี่ก็ใส่ ขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ อาจจะมีเป็นดอกแล้วก็ ใบแซมดอกก็มีนะ มีหลายๆแบบ ขี้ไก่นะครับ ขี้หมูกินหัว ขี้บัวกินใบ ขี้ไก่เอาหมากนะครับ เราก็ลดต้นทุนลงเนาะเพราะบางสิ่งบางอย่างปุ๋ยเคมีมันก็ราคาแพง ต่างๆครับก็ประมาณไหมก็จะเป็นต้น ทึบหน่อย พาเข้าไปดูเรื่อยๆ ตกแต่งค่อยแต่งกิ่งใหม่ อันนี้เห็นไหมจะมี ตัวนี้อาจจะมีใบเขาเรียกใบแซมดอกเนาะ อันนี้ก็จะมีเห็นไหมครับจะมีดอกอยู่นะ เนี่ยเขาจะเป็น ผมก็ชอบครับลูกเขาจะสมบูรณ์เนาะ ต้นนี้ ก็จะประมาณนี้ ครับผม ครับ ต้นนี้อาจจะเป็นใบแซมดอกเนาะ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าเป็นใบเลี้ยงบางที เขาก็ ใบเลี้ยงก็จะ เขาเรียกอะไร จะสลัดออกเองเนาะก็จะตายแล้วก็จะมีแต่ดอก ก็มี อาจจะมีปะปนมาบ้างเห็นไหมตัวนี้มันอยู่เนี่ย แมลงตัวร้าย แอบมากินใบแล้ว เห็นไหม ให้ดู เลย หล่นลงอีก นี่ครับ แมลงค่อมทองใช่ไหม